จะเป็นยังไงถ้าผู้เล่นมือใหม่อย่างผมต้องมาเอาชีวิตรอด 100 วัน ในโหมด hardcore กับเกาะร้างเล็กๆท่ามกลางมหาสมุทรอันยิ่งใหญ่ มาดูกันซิว่าภายใน 100 วันนี้ ผมจะเอาชีวิตรอดได้ถึงวันสุดท้ายหรือเปล่า และจะสามารถเนรมิตสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ออกมาในรูปแบบไหนบ้าง ถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลา เตรียมน้ำเตรียมขนมให้พร้อม และเราไปลุยกันเลยและเช่นเคย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการเอาชีวิตรอดครั้งนี้ด้วย เปิดมาวันแรกก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เริ่มจากการกวาดสายตามองดูรอบๆก่อนว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งก็อย่างที่เห็น ให้ตายเซ่มันช่างอ้างว้างเสียเหลือเกิน มองไปทางไหนก็มีแต่น้ำทะเลเต็มไปหมด ว่าแต่เราจะทำเสียงหล่อไปทำไมวะเนี่ย และผมก็ได้มาทำเรื่องที่ basic ต่อเลย นั่นก็คือการใช้มืออันนุ่มนิ่มเหลี่ยมๆของเรานั้น ชกไปที่ต้นไม้อย่างมุ่งมั่น อ๋อและอย่าลืมปลูกกลับไปด้วยล่ะ เดี๋ยวไม่มีไม้ให้ใช้อีก ต่อด้วยมาตอนกิ่งต้นอ้อย sugar cane สักหน่อย โชคยังดีนะที่เกาะแคบๆนี่มันยังพอมีทรัพยากรให้เราบ้างอะถึงจะไม่มากก็ตาม แล้วผมก็ได้มาไดหญ้าเพื่อหาเมล็ดข้าวด้วย งงอะสิ ได้หญ้าแต่ได้เมล็ดข้าวมา บอกเลยครับว่าผมก็งง แต่ก็อย่าไปใส่ใจอะไรมันมากเลยครับ เพราะไอ้เกมนี่มันขึ้นชื่อเรื่องความไม่ make sense อยู่แล้ว จากนั้นผมก็สังเกตเห็นปลาแซลมอนที่กำลังว่ายน้ำเล่นอย่างเพลิดเพลินอยู่ จึงฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า นี่เรายังไม่มีเสบียงตุนไว้เลยนี่หว่า เฮ้อมาจุราชกำลังจะไปหาเองแล้วไอ้หนู ซึ่งก็น่าจะทำให้เราไม่หิวไปสักพักเลยล่ะ มันต้องอย่างนี้ แล้วพอผมกลับขึ้นมาบนฝั่งเนี่ย ก็ทำให้ผมงงเลยครับ ว่าตัวของเรานั้นไปได้ผงกระดูกมาตอนไหน แต่ก็ขอบคุณละกัน นี่เอามาปลูกหญ้าต่อเลย พอเริ่มตกเย็นเนี่ยด้วยความที่ผมรู้ตัวอยู่แล้ว ว่ายังไงคืนแรกนี้ก็ไม่สามารถนอนได้แน่ๆ เพราะเรายังไม่มีเตียง อย่าว่าแต่หาแกะเลย นอกจากผมที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็ไม่เห็นวี่แววว่าจะมีสิ่งชีวิตอื่นเลยสักตัวให้ตายเซ่โลกนี้มันช่างใจร้ายกับเรายิ่งนัก เหงาตายแย่เลยแบบนี้ ผมจึงได้ทำการหันมาขุดดินลงไปหาแร่กันดีกว่า ข้างในนี้มืดจังเลยฮะ ขอเผาไม้เอาถ่านมาทำเป็นท็อตหน่อยละกัน มันต้องอย่างนี้ สว่างทันตาเห็น ขุดไปได้สักแป๊บก็รู้สึกว่าไอ้ pickaxe ไม้นี้มันช่างกระจอกซะเหลือเกิน ผมเลยกลับขึ้นมาด้านบนว่าจะทำอันใหม่ซะหน่อย แต่ถ้าว่านั่นมีเจ้าขี้ก้าง skeleton โผล่มาดักรอเราอยู่เฮ้ย เดี๋ยวก่อนไอ้บ้าเอ้ยนี่ไงโอ้ยไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวโห เกือบ แล้วดูสภาพตัวเรา แม่งเข้ากลางหัวเลยเหรอวะ แม่งเอ้ย ไม่ตายได้ไงเนี่ย จากนั้นพอได้ pickaxe อันใหม่มา ผมก็ไม่รอช้า รีบขุดดินขุดหินกันต่อ สักพักก็ดูเหมือนว่าจะมีอุปสรรคเข้ามาขัดขวางกันเป็นนักขุดมือทองของเราด้วย นั่นก็คือผมดันขุดเจอน้ำซะงั้น เอาเฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห เจอน้ำเหรอเนี่ย แล้วไงต่อ <laughs> โอ้โหลึกด้วย สงสัยต้องหาอะไรมากั้นซะแล้ว แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไร อย่าลืมสิวัยรุ่น เราอยู่เกาะกลางมหาสมุทรเชียวนะ แค่มันจะทำให้เราเสียเวลาทำกำแพงกั้นเท่านั้นเอง รู้สึกตัวอีกทีแดดก็เริ่มออกแล้ว ผมจึงขอขึ้นมาทำนั่นทำนี่สักหน่อย โดยก็ไม่มีอะไรมากครับ จากนั้นก่อนที่ผมจะกลับลงไปขุดดินอีกครั้ง ก็ขอคราฟโล่เพื่อความอุ่นใจสักนิด เผื่อเจอธงเจอถ้ำจะได้มีของป้องกันตัว ซึ่งก็เหมือนว่าผมจะรู้อนาคตเลยนะ เพราะดันเจอถ้ำจริงๆด้วย ทำไมตอนเดาหวยไม่แม่นแบบนี้วะเนี่ย เปิดหัวมาก็เจอซอมบี้ตัวเขียวก่อนเลย มาตัวเดียวงั้นเหรอเพื่อน นี่เอาขวานซิ่งไปกิน กระดูกเรามันคนละเบอร์กันไอ้น้อง และในถ้ำนี้ก็ไม่ทำให้ผมผิดหวัง เพราะมันมีเหล็กให้เราเก็บเยอะพอสมควรเลย รีบโกยสิครับรออะไร ที่จริงแล้วมันมีทองด้วย แต่เก็บไว้ก่อนละกัน เพราะว่าเรายังไม่มี pickaxe เหล็ก แล้วทำไมไม่ไป craft ล่ะ ขี้เกียจ ไม่มีใครแย่งไปหรอกนะไม่ต้องรีบหรอก แล้วตรงนี้มี lapis ด้วยแฮะ อันนี้ต้องเก็บก่อนเลย เดี๋ยวลืม แล้วเสียงเป็นอะไรเนี่ย หลังจากที่ผมหาเก็บแร่แถวนั้นเสร็จ ก็ได้บังเอิญเดินมาเจอเหมืองร้างอยู่ใกล้ๆด้วย ซึ่งผมก็ไม่ชักช้าเช่นเคยครับ รีบไปสำรวจกันเลยดีกว่า ไม่ทันไรก็เจอกล่องรถรางเลย ไหนดูซิว่าจะมีของดีหรือเปล่านะ โอ้โอ้ว้าว ว้าว นี่มัน diamond นี่หว่า ใช่แล้วครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็น ผมได้ diamond เม็ดแรกมาอย่างง่ายดาย โดยที่ยังไม่ทันได้ขุดหาเลยล่ะ แต่ก็นะ ให้มาทั้งทีทำไมถึงให้มาแค่เม็ดเดียวล่ะเนี่ย ขี้งกชะมัด และเมื่อเก็บแร่ต่างๆนานาแถวนั้นเสร็จ ก็นำมายัดเตาเผาต่อทันที มันต้องอย่างนี้สิ ยัดเข้าไปให้หมด จากนั้นก็ขอกลับขึ้นไปด้านบนก่อนละกัน จริงๆ แล้วผมก็อยากที่จะสำรวจเมืองร้างต่อนะ แต่ด้วยความที่ร่างกายของผมนั้นมันยังอ่อนปวกเปียกอยู่เนี่ย จึงไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ที่จะให้ไปสำรวจมากกว่านี้ พูดง่ายๆเลยก็คือผมกลัวตายนั่นเอง อย่างน้อยขอมีชุดเกราะเหล็กสักหน่อยก็ยังดี และจากที่ผมเล่นมาสักพักก็ได้ค้นพบว่าการเดินขึ้นเดินลงถ้ำเนี่ยเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆ
2,000 years later.
อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอ้โห โอ้ ขาแทบลาก ผมก็แอบหวังนะที่อยากจะให้พวกสัตว์มาสปอนเกิดออกมา แต่ถึงตอนนี้ก็ยังไร้วี่แวว หาอะไรทำแก้เซ็งไปก่อนดีกว่า เผลอแป๊บเดียวพระอาทิตย์ก็ได้ขึ้นเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นผมก็มีความคิดที่อยากจะขยายพื้นที่แห่งนี้สักหน่อย อยู่ที่แคบๆมันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพจิตเท่าไหร่ ผมจึงได้ใช้พลั่วลงมาเก็บดิน อุ้ย สงสัยจะตื้นไปแฮะ เรียบร้อย แต่รู้สึกว่ามันยังไม่พอ ผมเลยขอลงมาเก็บดินเพิ่มข้างใต้ถ้ำอีก ไหนๆก็ลงมาแล้วเนี่ย ก็ขอแวะเก็บเหล็กที่เผาไว้ในเตาสักหน่อย แล้วก็แบ่งไปทำ pickaxe ต่อเลย เผื่อเจอแร่ดีๆจะได้ขุดเก็บมาได้อะนะ จากนั้นก็ลุยเก็บดินกันต่อยาวๆครับ สักพักด้วยความที่ผมห้ามใจตัวเองไม่อยู่เนี่ย เลยโซนเดินสำรวจเมืองร้างต่อซะเลย เปิดประเด็นรอบนี้ก็เจอไอ้ขี้ก้างกระดูกอีกแล้ว แต่ว่าผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมไอ้น้อง นี่นะ ตราบใดที่พี่ยังมีโล่ป้องกันอันนี้อยู่ ธนูของน้องก็ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกนะ อ้าวเรียกเพื่อนมาด้วยงั้นเหรอ นี่ตุยตามเพื่อนแกไปซะ ไม่ทันไรก็มีเรื่องให้น่าตื่นเต้นเกิดขึ้น นั่นก็คือผมได้บังเอิญเจอกรง spawner ของเจ้าแมงมุมพิษ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันอันตรายกว่าแมงมุมปกติเป็นไหนๆเลย ผมจึงรีบเข้าไปเพื่อใช้ทอร์ชปักคุมกำเนิดไว้ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ทันการครับ เพราะจู่ๆมันดันเกิดออกมาตัวหนึ่งซะงั้นน่ะทำให้ผมต้องรีบกระเสือกกระสนถอยไปตั้งหลักก่อน เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นไอ้หนู เดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งหลักก่อน ปิดปิดปิดบังแม่งเลย <laughs> อุ้ยจะตายไหมเนี่ย จะตายไหมเนี่ย นี่แหละนะผลของการเดินซนไปนั่นไปนี่ เกือบตายไหมล่ะ ซึ่งถ้าถามว่าผมเข็ดไหมงั้นเหรอ ก็ตอบตามตรงเลยว่าไม่ กลับกันเลย ผมยิ่งเป็นไอ้พวกขี้แค้นด้วยเซ โดนกระทำมาก็ต้องกระทำกลับ พอดีพ่อผมสอนมาว่าอย่าไปยอมคน แต่เดี๋ยวไอ้นี่มันไม่ใช่คนนี่หว่า ระหว่างนั้นผมก็พยายามเก็บรางรถไฟตามทางไปด้วย เพราะผมคิดว่าในอนาคตเราอาจจะต้องได้ใช้สร้างนั่นสร้างนี่แน่ๆครับ รอดูไปเรื่อยๆแล้วกัน พอเดินต่อมาอีกนิดก็เจอกล่องรถรางอีกแล้ว ไหนดูซิว่ารอบนี้จะมีของดีไหม ก็ถือว่าดี แต่ก็ยังให้น้อยเหมือนเดิม ให้ตายเซ จากนั้นเมื่อผมเดินสำรวจจนเบื่อแล้วเนี่ย ก็ได้นำแร่ต่างๆที่ได้มา ยัดเข้าเตาเผาเช่นเคย แล้วเกือบลืมบอก ผมได้นำลูกโกเบอรี่ที่ได้มาตอนแรก ปลูกไว้ด้านในถ้ำนี้ด้วยนะ ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็แค่อยากอวดนะ เฮ้อ และเมื่อผมกลับขึ้นมาด้านบน ก็ยังไม่เห็นว่าจะมีสัตว์ตัวไหน spawn ออกมาสักกระตัว ใช่ครับ เหมือนเดิม ไร้วี่แววของสิ่งมีชีวิต ผมจึงได้มาทำอย่างอื่นต่อ อุ้ย โทษทีครับ พอดีกินข้าวเยอะไปหน่อย ไม่ได้ตั้งใจเลยจริงๆ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันเพิ่งเช้า แต่ที่ไหนได้ มันใกล้ค่ำแล้วนี่หว่า แสงตอนพระอาทิตย์ขึ้นกับตอนพระอาทิตย์ตกเนี่ย มันช่างเหมือนกันจนแยกไม่ออกเลยล่ะ ขยายพื้นที่จนดินในตัวหมด ก็เริ่มปลูกนั่นปลูกนี่ต่อ ขุดเก็บมาอย่างนาน แต่ได้แค่นี้นะ พอเริ่มเช้าผมก็ได้พายเรือไปจับปลาแถวนี้สักหน่อย เผื่อไว้เป็นเสบียงในยามหิวโหยเช่นเคย แถวนี้นอกจากเนื้อปลาก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปหาอะไรกินแล้ว กินจนหน้าจะเหมือนปลาแล้วเนี่ย จากนั้นผมก็ได้มาลงใต้ดินอีกครั้ง เพื่อตั้งใจว่าจะสำรวจเมืองร้างแบบจริงจังไปเลย โดยที่รอบนี้ผมก็ทำการคราฟชุดเกราะเหล็กเสริมความแข็งแกร่งเป็นที่เรียบร้อย เรียกได้ว่าพร้อมบวก จะใครหน้าไหนก็เข้ามา บอกเลย มาเฟียก็ไม่กลัวหรอกนะ แต่ว่าอย่ามาเยอะแล้วกัน สักพักผมก็ได้มาเจอกรง spawner แมงมุมพิษอีกอัน แต่รอบนี้ดีหน่อยที่ผมสามารถเข้าไปปักท็อตไว้ได้ทัน เลยไม่โดนไอ้แมงมุมบ้าที่ไหนโผล่ออกมากัด ผมใช้เวลานานมากๆกับการสำรวจครั้งนี้ หลักๆก็เจอแต่พวกแร่พื้นฐานทั่วไป ไม่ได้มีอะไรให้น่าตื่นเต้นมากเท่าไหร่ หรือมี เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว creeper เฮ้ย นั่นแหละครับใครจะไปคิดว่าขุดๆอยู่จะเจอเซอร์ไพรส์เป็น creeper แบบนี้ล่ะนี่มันพรหมลิขิตชัดๆอ่ะ เจอกรง spawner แมงมุมพิษอีกแล้วเจอมา3อันติดเลยเนี่ยรีบเข้าไปปักท็อตก่อนดีกว่าแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ทันครับแถมเกิดมา2ตัวเลย เอาเป็นว่ารอบนี้ผมขอทำลายกรง spawner มันทิ้งเลยแล้วกันเพราะมันเริ่มเยอะไปแล้ว จากนั้นผมก็ได้กลับขึ้นมาด้านบนนะครับเพื่อแวะดูว่าจะมีสัตว์ spawn เกิดออกมาบ้างหรือเปล่าซึ่งก็อย่างที่เห็นเหมือนเดิมไม่มีเลยสักตัวอย่างน้อยขอแกะหน่อยก็ได้จะได้รีบคราฟเตียงนอนต้องขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับทุกคนจริงๆแล้วผมเล่นเกม Minecraft ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อะไรที่ทุกคนเห็นแล้วมันตังหงิดใจก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแนะนำผมได้นะผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว ฮัลโหลเพื่อนอยู่เปล่าครับ ฮัลโหล
อยู่ว่าไงเพื่อนอยู่
กูเครียดว่ะ
เครียดเรื่องอะไรอ่ะ
กูทำคอนเทนต์100วันเกาะร้างอะแต่แม่งไม่มีสัตว์เกิดมาให้กูเลยกูไม่ได้นอนมาหลายคืนแล้วเนี่ยไม่มีแกะ ทำไงอะนอนไม่ได้อะ
อ้าว แล้วมีของอะไรบ้างอ่ะ
มีแต่หินกับบล็อกไม้ของทั่วไปแล้วก็ใยแมงมุมอะเจอแต่แมงมุม
เนี่ยเอายายแมงมุมมาคราฟเป็นขนแกะได้นะ
ฮะ จริงดิ
เออคราฟได้มันเอามาคราฟได้
อันนี้คนส่วนใหญ่ที่เล่น Minecraft เขารู้กันปะ
รู้ทำไมจะไม่รู้ล่ะ
อ้าวงั้นก็มีแต่กูเดี๋ยวที่ไม่รู้อะ
<laughs>
เอาจี
เออจริง
โอเคงั้นเดี๋ยวกูมา จากนั้นเมื่อผมรู้ว่าใยแมงมุมมันสามารถนำมารวมกันเป็นขนแกะได้เนี่ยก็ไม่ลีลาครับ เพียงเท่านี้ก็มีเตียงนอนสักทีเฮ้ยโง่มาตั้งนานแล้วจู่ๆผมก็นึกที่อยากจะตกปลาขึ้นมานะแง่ซี่อยู่กลางน้ำแบบนี้มันก็ต้องคู่กับการตกปลาอยู่แล้วก็เลยได้ทำการคราฟเบ็ดตกปลามาอันหนึ่งตอนแรกผมก็คิดนะครับว่าการตกปลาเนี่ยมันจะสามารถฝึกสมาธิและฝึกจิตใจให้สงบได้แต่พอได้มาลองเท่านั้นแหละ เอาเวลาที่ตกปลาไปทำอย่างอื่นน่าจะรุ่งกว่า และในคืนนี้ถึงผมจะมีเตียงแล้ว ผมก็ยังไม่เข้านอนนะครับ เพราะผมอยากปรับพื้นดินรอบๆนี้ให้มันเรียบๆก่อน จะได้ง่ายขึ้นต่อการทำสิ่งปลูกก่อสร้างต่างๆ แต่ทันใดนั้นผลจากการที่ผมไม่ได้นอนมาหลายวัน ก็ทำให้พวกแก๊งเด็กแว้นแฟนทอมบินมาขัดขวางการทำงานของผม จึงเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องจัดการพวกมันก่อน เฮ้ยเดี๋ยวขอเวลานอกแม่งขวานมาพังตอนตัวสุดท้ายพอดี นี่แน่โอ้โหเกือบไม่ทัน ตัดภาพมารุ่งเช้าผมได้พายเรือออกมาสำรวจ ซึ่งก็ได้พบเข้ากับประตูเนเธอร์ที่พังอยู่ แน่นอนว่ามันต้องมีของให้เราโดบ้างแหละ ก็ถือว่าดีอยู่มั้ง จากนั้นผมก็รีบพายเรือกลับมายังเกาะของเรา เพื่อมาทำงานที่ค้างคาไว้ให้เสร็จ นั่นก็คือการปรับพื้นดินต่อนั่นเอง เหมือนว่าวันนี้สภาพอากาศจะแปรปรวนนิดหน่อย แต่ต่อให้ฝนตกฟ้าคะนองแค่ไหน ก็หยุดความขยันของเราไม่ได้หรอกนะนอกจากเพื่อเตรียมก่อสร้างสิ่งต่างๆแล้ว ผมก็ยังแอบหวังอยู่ลึกๆนะครับว่ายิ่งพื้นที่เกาะของเรามีมากเท่าไหร่เนี่ย ก็คงจะทำให้มีโอกาสสปอนพวกสัตว์ต่างๆ เกิดออกมาเพิ่มขึ้นเช่นกัน โดยที่ตอนนี้ผมก็อยากให้วัวมันเกิดออกมามากๆเลยล่ะ ภาวนาไปก่อนละกัน ในระหว่างที่ผมลงมาข้างใต้ถ้ำเพื่อเก็บดินไปเพิ่มนั้น ผมก็ได้บังเอิญขุดเจอถ้ำที่ลึกและใหญ่กว่าเดิมมากๆครับ พอชะเง้อหน้ามองดูก็เห็นพวกม็อบต่างๆเพียบเลย เฮ้อยั้งใจไว้ก่อนไอ้หนุ่ม มันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะต้องลงไป ตั้งใจเก็บดินไปก่อน เมื่อผมปรับขยายพื้นที่ของเราได้ประมาณหนึ่งแล้วเนี่ย ผมก็เพิ่งมาคิดได้ครับว่า แทนที่เราจะมารอให้พวกสัตว์มาสปอนเกิดออกมา กับถ้าให้ผมพายเรือออกไปตามหาพวกมันแทน น่าจะย่นเวลากว่ากันเป็นไหนๆเลย พอคิดอย่างนี้ได้ก็ไม่ชักช้าครับ รีบพายเรือเดินทางออกไปตามหาวันพีซกันดีกว่า เอ้ย ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าตามหาน้องวัวถึงจะถูก หลังจากที่ผมพายเรือมาได้สักพักเนี่ย ก็ดูเหมือนจะเจอเข้ากับเกาะที่เรียกได้ว่ามีขนาดใหญ่กว่าเกาะของเราหลายเท่าเลยล่ะ ซึ่งพอผมขึ้นมาสำรวจดู สิ่งมีชีวิตแรกที่ผมเจอนั่นก็คือน้องหมูกับน้องแกะ อุ้ยจูจี้จูจี้มันน่ารักจริงๆเลยนะ เฮ้ย นี่เราทำเสียงอะไรกันเนี่ย เสียงลุกแบดบอยหมด มาเข้าเรื่องต่อ จึงเป็นสัญญาณที่ดีว่าเกาะแห่งนี้น่าจะมีน้องวัวให้เราบ้าง ให้ตายเซ่นี่เราลืมเตรียมเสบียงมางั้นเหรอ แต่ไม่เป็นไรตราบใดที่เรามีน้องหมูสุดแสนจะน่ารักอยู่ใกล้ๆแล้วก็ โทษทีนะเพื่อน นายไม่น่าเกิดมาอร่อยเลย
บ่เป็นหยัง บ่กินมื้อนี้ มื้ออื่นเจ้าก็กินเฮาอยู่ดี
ไว้จะทำบุญไปให้เด้อเพื่อน ขอบใจหลาย ในระหว่างที่รอเนื้อสุก ผมก็ได้มาเก็บดินข้ามเวลาสักหน่อย เพราะมันเริ่มเย็นแล้ว จะให้ออกเดินตามหาน้องวัวตอนนี้ คงไม่ใช่ความคิดที่ดีแน่ๆ จากนั้นเมื่อพระอาทิตย์ได้ลับฟ้า ผมก็รีบเข้านอนครับ ก่อนที่จะมีตัวอะไรเกิดออกมาทำร้ายเราอะนะ เฮ้ย ตื่นเช้ามาก็ไม่ลีลา เริ่มภารกิจของเราต่อเลย อ้าวหวัดดี ฉันไม่ได้มาตามหาพวกนายหรอกนะ ไม่ต้องเสอะเข้ามาใกล้ เฮ้อ เป็นไงล่ะ โดนไฟคลอกตายไปซะ และทันใดนั้นเองผมก็เจอน้องวัวจนได้ครับ แถมยังมีตั้ง3ตัวเนี่ย และแผนของผมนั่นก็คือการพาน้องวัวเหล่านี้กลับไปยังเกาะของเรานั่นเอง โดยก็จะใช้เรือที่เราพายมานี่แหละในการขนย้าย แต่กว่าจะต้อนวัวลงเรือเนี่ยเซ ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิด ยิ่งไอ้พวกนี้มันขยันเดินอีก ทำให้ผมต้องเสียเวลากับพวกมันอยู่สักพักใหญ่ๆเลยล่ะ ช่วยอยู่นิ่งๆสัก1นาทีจะได้ไหมฮะ รีบๆขึ้นเรือสิหนู ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะโอเคได้แล้วตัวหนึ่ง ฮึบ อีกนิดนึง ฮึบ ขึ้นไปดิฮึบ โอเค2ตัว เดี๋ยว เอ๊ะ ทำไมมันขึ้นเรือไม่ได้เลยเนี่ย ทำไมเราขึ้นเรือไม่ได้เรือเต็มเหรอ โอ้แย่ละ เอาแล้วทำไงเลยเดี๋ยว สงสัยต้องพังเรือก่อนแล้วเดี๋ยวเอาวัวขึ้นใหม่อุ้ยโดนวัวว่ะทำไมไม่โดนเรืออ้าวตายไปตัวหนึ่งไม่เป็นไรมันยังเหลืออีกตัวเดี๋ยวรีบเอาตัวนี้กลับก่อนดีกว่าพายเรือให้ไวเลยต้องกลับมารับอีกคิว จากนั้นเมื่อผมได้พายเรือมาถึงแล้วเนี่ยผมก็รีบพาน้องวัวขึ้นฝั่งทันทีเพราะมันใกล้จะค่ำแล้วขึ้นมาไอ้หนู ดึกแบบนี้ต้องรีบเข้านอน ตอนเช้าค่อยว่ากันอีกทีและแน่นอนว่าการที่เราจะสามารถเพาะพันธุ์พวกสัตว์ได้นั้นยังไงก็ต้องมีอย่างน้อย2ตัวขึ้นไปผมจึงได้กลับไปขนน้องวัวกลับมาอีกตัวครับกว่าจะถึงก็เล่นซะค่ำเลยพอดีผมหลงทางนิดหน่อยน่ะเอาเป็นว่าขอนอนก่อนละกัน วันรุ่งขึ้นพอผมได้ต้อนวัวลงเรือเสร็จผมก็รีบซิ่งพายเรือกลับทันทีครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไหนๆเราก็มาแล้ว ขอเก็บดินสักนิดละกัน
2,000 years later.
โอเคได้เวลากลับ พอมาถึงก็ไม่ชักช้าเช่นเคยครับรีบต้อนวัวลงทันที อันนี้เอาข้าวไปกินแล้วก็รีบคลอดลูกออกมาซะ เพียงเท่านี้เราก็มีวัวให้เพาะพันธุ์ต่อแล้ววันต่อมาผมก็ได้ขยายพื้นที่แยกออกมาสักนิดเพื่อเป็นที่สำหรับสร้างฟาร์มวัวนั่นเองแรกๆก็ของ่ายๆไปก่อนยังไม่เน้นสวยงามอ๋อมันต้องอย่างนั้นรีบพากันเข้าไปเลยและก่อนที่พระอาทิตย์มันจะตกดินเนี่ยผมก็ได้มาขยายพื้นที่ต่ออีกสักหน่อยประมาณนี้ละกันดินหมดพอดีไหนใครหิวข้าวบ้างยกมือสิอ่ะนี่เอาไปกินแล้วรีบๆคลอดลูกออกมานะจ้าเบบีโอ้รู้สึกว่าต้นไม้จะเริ่มโตกันแล้วแฮะ พอถึงเวลากลางคืนพื้นที่ที่เราขยายไว้นั้นก็ได้มีพวก skeleton เกิดออกมาด้วยครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะเพราะจะได้นำกระดูกไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นต่อยังไงล่ะ แต่ไงตอนเช้าถึงได้มี creeper โผล่มาตั้ง4ตัวแล้วเนี่ย จากนั้นผมก็ได้ตัดสินใจที่จะใช้ที่ตรงนี้ทำเป็นนาข้าวซะเลยก็เพื่อผลผลิตที่มากขึ้นช่วงแรกๆนี้มันอาจจะดูมั่วซั่วไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยแต่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะครับถ้าอะไรอะไรมันเริ่มเข้าที่แล้วเนี่ยผมสัญญาจะ renovate ที่นี่ให้มันสวยงามเลยล่ะตอนนี้ก็ทนทนดูผมไปก่อนละกันทำไงได้ก็โดนมันมือใหม่นี่นาจากนั้นผมก็ได้มาเตรียมพื้นที่สำหรับการทำสิ่งปลูกสร้างแรกกันเลยใช่แล้วครับผมหมายถึงบ้านนั่นเองรู้สึกตื่นเต้นจังเวลาจะได้สร้างบ้านเนี่ยแต่จู่ๆเหมือนว่าสภาพอากาศจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เพราะฝนดันตกมาซะงั้นน่ะผมจึงได้ลงมาสำรวจถ้ำที่ขุดเจอช่วงก่อนเพื่อข้ามเวลารอในระหว่างที่ฝนมันยังตกอยู่นะซึ่งนอกจากพวกม็อบต่างๆแล้วผมก็ไม่ได้เจออะไรที่มันน่าสนใจเท่าไหร่เลยครับ เฮ้ย วันนี้พี่เป็ดอ้าวโอ้โหจองตาแป๊บเดียวมาเลยเอ้ยเจียวเฮ้ยเฮ้ย ตีทะลุโลกได้ไง เฮ้ยใจเย็นพี่เป็ด นี่แฮะโหโล่ถึงกับพังเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้นี่เล่นที่เผลอเล่นที่เผลอน้อง ไม่ได้แดก และเมื่อผมคิดว่าฝนมันน่าจะหยุดตกแล้วเนี่ยผมก็รีบขึ้นจากใต้ดินทันทีแวะป้อนข้าวน้องวัวสักหน่อย กินเยอะๆแล้วก็คลอดลูกออกมาให้เยอะๆนะ เอาล่ะเรามาเริ่มสร้างบ้านกันเลยดีกว่าโดยผมได้วางแผนไว้ในหัวว่าอยากให้มันเป็นสไตล์ยุคกลางหน่อยๆนะเพราะทรัพยากรที่หาได้ไวและง่ายสุดตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้นหินกับไม้ครับแต่ต่อให้รักเขามากแค่ไหนถ้าเขาไม่รักกลับเขาก็หนีไปอยู่ดี <laughs> และคือจริงๆแล้วเนี่ยผมด้นสดด้วยไม่ได้มีแบบบ้านไว้ในหัวเลยคิดอะไรไม่ออกก็ขอทำเป็นทรงสี่เหลี่ยมง่ายๆไปก่อนนะจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างเพราะยังเหลืออะไรอีกเยอะเลยที่มือสมัครเล่นอย่างผมควรจะต้องไปทำแต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับผมคิดเผื่อไว้แล้วยังไงช่วงระหว่างการเอาชีวิตรอดนี้ผมก็จะกลับมาแวะต่อเติมไปเรื่อยๆอยู่ดี ถ้าไม่ตุยก่อนนะเพราะฉะนั้นก็รอดูไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับเบบี จากนั้นเมื่อมันพอที่จะได้ว่าเป็นบ้านได้แล้วเนี่ยผมก็ต้องมาย้ายสัมภาระต่างๆเข้ามาด้านในเพียงเท่านี้เราก็ไม่ต้องมาตากแดดตากฝนอีกต่อไปแล้วเฮ้ยต่อมาทำมุมเตียงนอนให้มันดูน่านอนสักนิดครับคืนนี้จะได้หลับฝันดีนะวันถัดมาด้วยความที่จำนวนของน้องวัวมันเริ่มเยอะแล้วผมก็เลยขอเก็บสวยซะหน่อย เฮ้อข้าวที่พวกเองกินไปนั้นไม่ได้ให้กินฟรีๆหรอกนะจ๊ะมันต้องแลกมาด้วยชีวิตจากนั้นผมก็ได้มาเก็บเกี่ยวพวกต้นชูการ์เคนทั้งหมดเพราะรู้สึกว่ามันเกะกะครับยิ่งผมปลูกไว้ซะรอบเกาะเลย นึกว่าเป็นรถไถหญ้าโอ้โหยังเหมือน